Welcome back.
ยินดีต้อนรับกลับมาค่ะ
My name is Michael, and this is Virina.
ไมเคิลกับวีรีน่านะคะ
We're sharing with you a message called Revolution.
ยังอยู่ในซีรีส์ของการพลิกผันเปลี่ยนแปลง
And this is based on the book of Acts from the Bible.
ซึ่งอยู่ในหนังสือกิจการอัครทูตในพระคัมภีร์ไบเบิล
So in the last video, we introduced to you a new character by the name of Stephen.
คลิปที่แล้วเราได้นำเสนอสตีเวนซึ่งเป็นผู้คนสำคัญในพระคัมภีร์
And they put him on trial, just like they did to Peter and John.
แล้วก็ได้ถูกขึ้นศาลเหมือนกับที่เปโตรกับยอห์นก็โดนมาแล้วเหมือนกัน
And Stephen is now asked to put up his defense, which he defends himself, and he's going to give his defense.
ซึ่งมองภาพไปเหมือนตอนขึ้นศาลเนี่ยก็จะมีผู้พิพากษามีทนายความแล้วก็มีผู้อะไรนะ ผู้ที่ยืนอยู่บนสแตนเพื่อที่จะกล่าวคำเพื่อจะลดข้อกล่าวหาตัวเอง
Now, let me carefully go over this defense with you. He begins by starting from the beginning.
เขาก็เริ่มจากหมายถึงเริ่มเปิดบท
And he starts with Abraham.
แล้วก็พูดถึงอับราฮัม
And he talks about how Abraham was asked by God to leave his native country
ก็คือเรื่องราวของอับราฮัมที่ถูกพระเจ้าเรียกแล้วก็ให้ออกมาจากผืนแผ่นดิน
and go to the land that I will show you, is what God said to him.
ตอนเราให้ไปที่แผ่นดินที่พระเจ้าได้เตรียมไว้
Now, that hasn't changed. God is still telling us to metaphorically leave the land, like our old life, and go to the new land, the new life that he's showing us.
ซึ่งพระองค์ก็ยังทรงเรียกอยู่ในวันนี้ถ้าเราจะดูความหมายที่ลึกซึ้งไปในคำว่าออกมาจากแผ่นดินเก่าคือตัวเก่าของเราเพื่อเข้ามาในแผ่นดินใหม่ก็คือแผ่นดินสวรรค์ที่พระองค์เตรียมไว้ให้
Now, the new life that we live, we live in the Spirit. It's completely different from our old life where we lived in the flesh.
แล้วคนใหม่ที่เราพูดถึงนี้ก็คือคนใหม่ที่อาศัยอยู่ในพระคริสต์ไม่ได้อาศัยอยู่ในร่างกายความรู้สึกนึกคิดอ่านของตัวเอง
And we are going to now live by faith, by trusting in God. That's how you live this life, in the Spirit.
และเราจะต้องเชื่อศรัทธาจริงๆที่ในคำว่าอยู่ในพระคริสต์
And then God spoke to Abraham and said, I'm going to give you a child. And at the time he had no, or I'm going to give you a son. And at that time he had no son. But even though you're so old, and even though your wife is so old, I will do a miracle and I will give you a son.
ซึ่งข้อความถัดมาเนี่ยก็ได้บอกตอนที่ว่าหลังจากเปิดว่าพูดถึงอับราฮัมแล้วว่าพระเจ้าเรียกออกจากแผ่นดินก็ยังพูดว่าอับราฮัมนะได้ถูกนอกจาก ให้ออกมาจากพื้นดินแล้วก็ยังในขณะที่อับราฮัมเองกับเซราเนี่ยมีอายุมากขนาดนั้นพระเจ้าก็ยังให้คือสัญญาว่าจะให้ลูก
And then God said to Abraham, he said, look, your descendants are going to live in a strange land for 400 years and are going to be mistreated and enslaved in this foreign land.
แล้วก็ได้บอกด้วยว่าลูกหลานของเจ้าน่ะก็จะต้องไปอยู่ในฐานะของทาสในแผ่นดินของชาวแปลกหน้า
And it was a prophecy which came true.
ซึ่งนั่นก็เหมือนกับพระองค์ทำนายเอาไว้บอกคำทำนายเอาไว้ซึ่งก็เป็นจริงหลังจากนั้นจริงๆ
And then Abraham became the father of Isaac, and Isaac became the father of Jacob, and Jacob became the father of 12 sons.
และอับราฮัมก็ได้เป็นพ่อของอิสอัคซึ่งภายหลังที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้เป็นแล้วอิสอัคก็เป็นพ่อของยากอบแล้วก็ลูกอีก12คนและหมายถึงว่ายาโคบก็มีเป็นพ่อของลูกอีก12คนซึ่งเป็นเผ่า12เผ่าของอิสราเอล
Now, one of the sons' name was Joseph.
และในหนึ่งในนั้นของ12คนนั้นนะของลูกของยาโคบก็คือโจเซฟ
And he seemed to have some very special spiritual abilities,
แล้วลูกดูเหมือนว่าเขาจะมีความสามารถพิเศษ
which his other brothers did not have.
ซึ่งแตกต่างจากพี่น้องของเขา
And Joseph's brothers became jealous of Joseph.
แล้วพี่ชายหมายถึงพวกพี่ๆของโจเซฟก็อิจฉา
So jealous that they sold Joseph into slavery.
อิจฉาถึงขนาดขายโยเซฟไปเป็นทาส
But God was with Joseph, and Joseph prospered
แต่เพราะว่า พระเจ
in the land that he was enslaved in.
้าอยู่กับโจเซฟ โจเซฟจึงได้ปลอดภัยแล้วก็เหมือนพ้นผ่านในทุกๆเรื่องในขณะที่อยู่ในแผ่นดินอียิปต์
And then a famine affected that whole part of the world.
แล้วหลังจากนั้นก็เกิดความแห้งแล้งกันดารขึ้น
And Jacob heard that there was food in Egypt.
และพ่อของโยเซฟเนี่ยที่ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าโยเซฟได้ถูกขายไปแล้วนึกว่าตายเนี่ยก็ได้ยินว่าแล้วเขาสามารถไปหาอาหารได้ที่ประเทศอียิปต์
So Joseph invited his father and his brothers to live with him in Egypt where there was food so they could survive.
ซึ่งหลังจากนั้นเมื่อมีเรื่องราวผ่านไปในถ้าเราไปอ่านเนี่ยโยเซฟก็ได้เชื้อเชิญให้พี่น้องของตนและยากอบเนี่ยกลับมาอยู่กับเขาที่อียิปต์ซึ่งมีอาหารกิน
But after the Pharaoh of Egypt died, the new Pharaoh didn't know Joseph.
แล้วหลังจากที่กษัตริย์ฟาโรห์ซึ่งอยู่ในยุคที่ช่วยเหลือโยเซฟมาเนี่ยเสียชีวิตสิ้นพระชนม์ไปเนี่ยก็จะมีฟาโรห์คนใหม่ขึ้นมาซึ่งฟาโรห์คนใหม่เนี่ยไม่ได้รู้จักใครเป็นโยเซฟไม่สนใจ
And so he's the one who started mistreating the children of Jacob, now the nation of Israel, so to speak, started mistreating them and enslaving them.
ก็คือตอนนั้นเองที่เกิด การเปลี่ยนแปลงขึ้น ว่า กษัตริย์องค์ใหม่เนี่ยก็เลยเอาพวกอิสราเอลที่อยู่ในอียิปต์ทั้งหมดมาเป็นทาส
And after about 400 years, Moses was born,
หลังจาก 400 ปีผ่านมาก็คือเขาเป็นทาสอยู่
was raised up.
400 ปี 400 ปีผ่านมาก็โมเสสก็ได้ หมายถึงว่ามีชื่อของโมเสสเกิดขึ้นคือโมเสสบังเกิดขึ้นในแผ่นดินอียิปต์
And he was raised in Pharaoh's daughter's household.
เขาได้ถูกเลี้ยงดูมาเหมือนเป็นลูกบุญธรรม ของลูกสาวของฟาโรห์
And when he was 40 years old, he went to go see his relatives, so to speak, the Israelis, and saw how badly they were being treated by the Egyptians.
และใน หลังจากนั้นตอนที่เขาอายุประมาณ 40 เนี่ยเขาก็ได้เห็นเหตุการณ์ทารุณทำร้าย ชาวอิสราเอล
And then God called Moses to be the leader of the Israelis.
และตอนนั้นเองที่ถึงเวลาแล้วที่พระเจ้าเรียกโมเสสให้มารู้หมายถึงพื้นกำเนิดของตนเองแล้วให้เป็นผู้นำของชาวอิสราเอล
And you'll notice that Moses performed great signs and wonders in Egypt.
ซึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่าโมเสสก็ได้แสดงความมหัศจรรย์หลายอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องไม้เท้าไม่ว่าจะเรื่องอะไรต่างๆที่สามารถเหมือนเสกนู่นเสกนี่ได้ หรือแยกน้ำแม่น้ำแดงได้จอร์แดนได้
And Moses delivered the Israelis from bondage, from slavery, and from Egypt.
แล้วโมเสสนี่แหละเป็นผู้ที่นำชาวอิสราเอลทั้งหลายที่เป็นทาสอยู่ 400 ปีออกจากกรุง จากแผ่นดินอียิปต์
But a lot of Israelis started rebelling even against Moses.
และไม่นานเลย พวกชนชาติอิสราเอลก็ประท้วงโยเซฟอีกไม่ประท้วงโมเสสอีก
And Moses had prophesied to them that there was going to be somebody coming after him that was greater than him, that would be the Messiah.
แล้วโมเสสก็ได้ให้คำทำนายทิ้งไว้ว่าวันหนึ่งจะมีผู้คนที่ยิ่งใหญ่กว่าโมเสสหมายถึงมีคนคนหนึ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าโมเสสอีกที่จะมาเป็นผู้นำและไถ่ทุกคน
And after Moses died, God had sent prophets
หลังจาก โมเสสหมายถึงยุคสมัยของโมเสสจบไปแล้วเนี่ยพระเจ้าก็ได้เริ่มสร้างผู้เผยพระวจนะขึ้นมา
to the Israelis. And the Israelis rejected all the prophets.
แล้วก็ คือเป็นผู้ทรงเลือกเนาะ และชาวอิสราเอลเองเนี่ยก็ได้ต่อต้าน prophet หมายถึงผู้เผยมาตลอดเลยไม่เชื่อฟังแล้วก็ไม่เชื่อ
And these prophets also prophesied about the coming Messiah.
และ prophet แต่ละคน ผู้เผยแต่ละคนได้ให้คำทำนายเกี่ยวกับพระเมสสิยาทิ้งไว้ทั้งนั้น
But most of the prophets, the Israelis hated them so much they killed them.
และ เนื่องจากว่าเขาเกลียดชังและต่อต้านสิ่งเหล่านี้มาก เขาก็เลยฆ่าเหมือนเข่นฆ่าผู้เผยวจนะไปเยอะเลย
And that'll bring us down to verse 51
แล้วมาดูกัน
in chapter 7.
นี่ก็คือเหมือนเรื่องราวย่อๆที่เราเล่ามาเป็นช็อตช็อตช็อตมาถึงข้อความที่ 51
And then Stephen says, "You stiff-necked people.
เขาก็เลยได้บอกว่า พวกที่หัวแข็งทั้งหลายน่ะ
Your hearts and ears are hardened.
คือมีความใจแข็งกระด้างอ่ะ
You say you're circumcised physically, but inside of you, you are not circumcised."
เหมือนเขาเชื่อว่า ในเรื่องของการกระทำเนาะอย่างจะต้องไปเข้าสุนัตแล้วจะสะอาดหมดจดหรือเป็นใครก็ตามแต่ปรากฏว่าข้างในของเขาสกปรกและไม่ได้ถูกทำความสะอาดเลย
And then he says, you always, as a people throughout history, always resist the Holy Spirit.
แล้วเขาก็พูดว่า พวกเขาอ่ะพวกที่ต่อต้านอ่ะพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยตลอดเวลาเลยพยายามจะต่อต้านไม่เชื่อฟัง
You killed the prophets, and then you killed the Messiah.
ได้ฆ่านอกจากฆ่าผู้เผยวจนะในสมัยก่อนๆแล้วยังฆ่าพระเมสสิยาพระผู้ไถ่ซึ่งถูกส่งมาไถ่พวกเราซะอีก
You say, Stephen says to him, you say you've received the law, but you don't obey the law.
พวกเขาสตีเวนก็พูดต่อไปว่าพวกเขากล่าวว่าเขาเป็นผู้ได้รับกฎหมายคือเหมือนแต่งตั้งกฎหมายขึ้นมาเนาะแต่ไม่มีใครทำตามกฎหมายจริงๆหมายถึงกฎระเบียบ
Now you can imagine that Stephen is saying this to a hostile audience.
ถ้าเรามามองดูว่าสตีเวนกล้าแค่ไหนที่พูดสิ่งเหล่านั้นต่อหน้าประชา คือผู้มีตำแหน่งทั้งนั้นเลย
And what he says is not nice.
แล้วสิ่งที่เขาพูดก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ หมายถึงเป็นคำพูดที่สวยงาม
In fact, in verse 54, it made them furiously angry with him.
ซึ่งในข้อความที่ 54 ทำให้พวกเขาเนี่ยโกรธมาก
And they were rushing towards him to kill him.
ก็เลยเหมือนรุมกันเข้ามาเพื่อที่จะฆ่าสตีเฟน
That's how sharp, that's how powerful his words were.
นั่นก็หมายถึงว่าคำพูดของสตีเฟนน่ะเฉือนใจและ แทงทะลุไปเลย
And he spoke by the Holy Spirit.
และคำเหล่านั้นน่ะมาจากพระวิญญาณ
So just because what a person says is not exactly nice and makes people angry doesn't mean that the Holy Spirit wasn't speaking through them.
เราอยากจะให้รายละเอียดนิดนึงเพื่อให้เราไปคิดกันว่า เวลาที่ใครพูดอะไรในลักษณะค่อนข้างจะพูดว่าก้าวร้าวก็ไม่เชิง เอาเป็นว่ามันไม่ได้คือมันตรงๆแล้วก็มันก็เจ็บอะนะ มันไม่ใช่ว่าเขาจะพูดในลักษณะของใช้อารมณ์หรือก้าวร้าวจริงๆเสมอไป มันเป็นไปได้ด้วยเช่นกันที่คำเหล่านั้นเป็นคำที่ตรงที่ Holy Spirit พระวิญญาณต้องการให้พูด
You see, people come to a point in their life where they have rejected God's message so many times
คือมันมาถึงจุดยุคนี้ที่ผู้คนต่อต้านและปฏิเสธคำของพระเจ้า
that they have hardened their hearts to it.
หัวใจเขาแข็งกระด้างไปแล้ว เป็นหัวใจหินไปแล้ว
In fact, if you were to say the word of God to them, they would get angry with you.
ถึงแม้ว่าเราจะใช้พระวจนะมาพูดกับเขาหรืออ้างอิงอ่ะ มันก็ไม่มี เขาเรียกว่าอะไร มันยิ่งทำให้เขาโกรธมากขึ้นไปอีก
And there is a point where people get into their lives where their hearts are so hardened, it's impossible for them ever to turn to God and believe in Jesus. They've hit that critical mass in their life.
มันจะเป็นไปได้เชียวละว่าคนที่มีหัวใจแข็งกระด้างเนี่ยจนถึงจุดที่มันแข็งเป็นหินแบบประเภทไม่มีทางเลยที่จะเปลี่ยนอีกได้อีกต่อไป ซึ่งเขาหันเต็มที่แล้วหันออกหน้าหมายถึงหันหน้าออกจากพระเจ้าและต่อต้านอย่างไม่มีวันหวนกลับ ก็คือหัวใจนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้
Some of you might have children, and you might have given them instructions that they hated to hear.
เราหลายๆคนอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ แล้วเราสั่งสอนลูกหรือเตือนลูกเนี่ย แล้วลูกก็ไม่อยากได้ยิน
When you say something to a child and they don't want to hear it, they'll do what we call a childish thing.
และในที่นี้เราจะบอกว่าในคำว่า childish ก็คือเหมือนทำตัวเป็นเด็กก็คือไม่มีเหตุผลเนาะไม่มีสาระไม่มีเหตุผลเอาแต่ใจตัวเอง นั่นก็คือลักษณะของความเป็นเด็ก
They'll do this. They'll cover their ears because they don't want to hear.
ก็คือเขาก็จะอุดหู
And that's exactly what it says here. That's exactly what they did here.
นั่นก็เป็นภาพนี้ที่เราสะท้อนให้เห็นเพราะว่าในลักษณะผู้คนเหล่านั้นนะที่ไม่ยอมเชื่อนะเขาก็เอามืออุดหู
You know, we all need to learn a lesson from this.
เราทุกคนควรจะเห็นบทเรียนจากตรงนี้
God talks to us all the time through his Spirit.
พระองค์พระเจ้าของเราพูดกับเราตลอดเวลาเลยผ่านพระวิญญาณ
We got to be very careful we don't harden our hearts.
เราต้องระมัดระวังที่ไม่ทำใจตัวเองเป็นใจแข็งกระด้าง
You know what group of people is the most of that commit this sin the most?
รู้ไหมว่ากลุ่มไหนของคนที่ทำบาปมากที่สุด
The people that regularly go to church but don't believe in Jesus.
ในที่นี้เราจะยกตัวอย่างว่าชาวคริสต์เองนี่แหละที่ไปโบสถ์แต่คือหมายไปโบสถ์อย่างสม่ำเสมอเนาะแต่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้า
And almost every church has people that go to the church but don't believe.
ก็คือไปโบสถ์ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ละแต่แบบไปอาจจะไปตามหน้าที่อาจจะไปเพราะว่าถ้าไม่ไปรู้สึกผิดแต่ว่าในหัวใจน่ะไม่ได้มีความเชื่อพระเจ้าเลย
So getting back to the story here, they hated Stephen so much, they hated what he said even more, that they dragged him out of town and he took him to a special place where it's a place where you can stone people to death.
เขาโกรธกันถึงขนาดต่างคนก็ต่างมารุมลากสตีเฟนไปในที่ที่เป็นที่ที่สถานที่ที่เขาสามารถโยนก้อนหินขว้างปาจนเสียชีวิตได้คือมันจะมีที่ที่หนึ่งเป็นที่สถานเหมือนลานเขาเรียกว่าอะไรนะลานสังหาร
So they took these stones and they threw it at him. It would hit his head, it would hit his chest.
เขาก็โยนก้อนหินไม่ใช่ก้อนหินเล็กๆด้วยนะก็จับโยนก้อนหินเนี่ยถูกหัวเขาบ้างถูกร่างกายเขาบ้าง
It was obviously very painful.
ซึ่งมันก็เจ็บ
And then while this is going on, Stephen prays.
ในขณะที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
He prays for two things.
สตีเฟนก็ได้อธิษฐาน
He prays, God, receive my spirit, because he knew he was dying, that his body was dying.
ก็คือ ขอให้พระเจ้ามารับเขาไปเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องตายแน่นอน
And then he prays, God, forgive them.
แล้วก็อธิษฐานอีกอันหนึ่งก็คือขอให้พระเจ้ายกโทษให้พวกเขา
Don't hold this sin against them.
ก็คืออย่าถืออันเนี้ยเป็นบาปต่อต้านเขา
And while this is happening, he has a vision.
และในขณะที่เขาอธิษฐานเขาก็ได้มีนิมิต
And in the vision, he sees Jesus, the Son of God,
เขาได้เห็นพระเยซู
on the right side of God, the Father.
คืออยู่ในฝั่งขวาของพระเจ้า
And he sees Jesus standing.
ก็คือว่าถ้าเป็นภาพบัลลังก์ที่พระเจ้านั่งอยู่เนาะพระเจ้าพระเยซูคริสต์อยู่ที่พระหัตถ์ขวาของพระเจ้า
And the picture there is that Jesus himself is Stephen's defense attorney.
ในภาพนี้เป็นภาพที่เราถ้าจะพูดไปให้วาดภาพให้เห็นในศาลก็คือพระเยซูคริสต์เนี่ยยืนอยู่ในฝั่งขวาของผู้พิพากษาก็เป็นทนายความของพวกเรา
And Stephen dies.
และสตีเวนก็ถูกหินขว้างปาจนเสียชีวิต
And he becomes the first Christian, if you will, That is what's called a martyr, that it dies for his faith.
สตีเฟนเนี่ยถือว่าเป็นคนแรกเป็นผู้แรกที่ตายด้วยความเชื่อศรัทธา
And you'll find that after this, there is an unleashing of persecution against the church to a much more intense level, to a much higher degree.
หลังจากเหตุการณ์นี้ก็เริ่มมีการไล่ฆ่าสังหารชาวคริสเตียนในหลายๆที่ในหลายๆเหตุการณ์เลยล่ะ
And the more they persecute the Christians, and the more violently they do it, the more the church grows.
และยิ่งถูกไล่ฆ่าไล่ขู่ขนาดไหนคริสเตียนก็ยิ่งเติบโตมากขึ้น
And it grows in two different ways.
มันมีการเติบโตสองด้าน
The strength of each believer's faith gets stronger and they get more intense in their faith.
ก็คือเขาเกิดมีความเข้มแข็งขึ้นในความเชื่อ
And number two, the number of them grows.
แล้วก็ในเรื่องของตัวเลขของจำนวนผู้เชื่อก็ยิ่งมากขึ้น
And a little interesting thing happens in verse 58 in this story.
แล้วก็มาดูข้อความที่58
You see, while these men in their anger are picking up stones, their cloak or tunic got in the way, so they took it off so they could concentrate on the physical exertion of picking up stones and stoning Stephen.
ก็คือตอนที่เขาหยิบหินอะไรเนี่ยเหมือนเราก็เห็นการแต่งตัวของสมัยนู้นเนาะพวกเสื้อคลุมต่างๆมันก็ขวางทางบางคนก็จะต้องถอดเสื้อออก
And they asked this one young, young man to hold their tunic.
แล้วก็ผู้ที่ถอดเสื้อออกผู้นั้นที่โยนหินไปเนี่ยก็ได้ถามบอกเด็กหนุ่มคนหนึ่ง
And that young man's name is Saul.
เด็กหนุ่มคนนั้นชื่อของเขาก็คือซาโล
And it was Saul who obviously approved of this killing.
ในภาพนั้นน่ะก็คือซอโลผู้นี้เป็นผู้ที่อยู่ร่วมกับการประหารนั้นคือยินดีแล้วก็ร่วมฆ่า
Well, it may have been a great tragedy that this great man, Stephen, was murdered, but in the big picture, it was a breakthrough for the church.
คือดูแล้วเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่น่าสยดสยองเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้นเลยตรงนั้นแต่กลายเป็นว่าเพราะเหตุการณ์นี้มันมีการกระตุ้นและการเติบโตของพันธกิจ
As we will learn as we continue to study this book of Acts.
แล้วเราจะเห็นสิ่งเหล่านี้เพิ่มขึ้นและเข้าใจมากขึ้นในหนังสือกิจการอัครทูตนี้
Well, that's it. That's what we have for now.
นั่นก็จะทิ้งเอาไว้ให้คิด
I hope you enjoyed, and we'll see you on the next video.
แล้วเราค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ